กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้นะครับผม ข้อที่ สิบเจ็ด ถ้าประโยคบอกเล่านะครับ ประธานเป็น he she it แล้วกริยาเป็น has นะครับนะ เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องนำ verb to do มาช่วยเช่นกันนะครับนะ และต้องเปลี่ยน has เป็น have ด้วยนะครับ ไม่สามารถเอา has ขึ้นหน้าเป็นประโยคคำถามได้นะครับนะ ตัวอย่างเช่น he has a pen นะครับ เขามีปากกาอยู่หนึ่งด้าม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ เป็น he doesn't have a pen และนะครับนะ has ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น have นะครับ เพราะว่า has นั้นเนื่องจากว่ามาจาก have เติม s แต่กฎไวยากรณ์มีอยู่ว่าหลัง does นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งที่ไม่เติม s ดังนั้น have นะครับจึงเป็นช่องหนึ่งที่ไม่เติม s นะครับ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามก็เหมือนกันนะครับนะ ต้องเป็น does he have a pen นะครับ เป็น does he has a pen ไม่ได้นะครับนะ เพราะ has เป็นกริยาที่ verb to have นะครับ have เติม s แล้วนั่นเองนะครับผม